มาเนาะ
สวัสดีค่ะพู่กันค่ะ
มาลองหวีขนกันก่อนได้นะ นี่เลยเดี๋ยวจะมีนี่ให้ด้วย
เป็นผู้เข้าประกวด Lisa MC Idol by แจ๊บนะคะ
กำจัด ขนแล้วเดี๋ยวพี่จะให้หวีไปเลย แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเล่นเฟซบุ๊กหรือเปล่า
ก็วันนี้จะมาแนะนำตัวช่วยอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ
เล่นเฟซบุ๊กนะ เข้าไปกดไลค์เร็วกดไลค์ที่หวีไทยแลนด์เดี๋ยวให้ใส่ข้อมือนี้เลย
ที่ช่วย สาวๆในการทาแป้งนะคะ ซึ่งการทาแป้งเนี้ย
ลองก่อนได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้หวีครีมกำจัดขนของเราใช้ง่ายๆมากเลยเพียงแค่ทาทิ้งไว้นะคะแล้วก็
ก็จะมีการเกิดอาการหน้ามันระหว่างวันขึ้นมานะคะก็ต้องมานั่งโบแป้งบ่อยๆ แต่ว่าเรามีตัวช่วยค่ะ
ประมาณ 3-5 นาทีถ้าเกิดว่า
แป้งจากแจ๊บนะคะ
ขนอ่อนก็ประมาณ
ก็
3 นาทีหรือว่าถ้าเกิดขนแข็งหน่อยอย่างขนขาขนใต้รักแร้อย่างนี้
เหมือนเวลาทาเนี่ย ก็จะไม่ต้อง แป้งตลอดวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ประมาณ 5 นาทีก็ได้ค่ะแล้วสำหรับสาวๆที่แบบว่า
ทาครั้งเดียวก็อยู่ทั้งวันเลยอะค่ะ ก็หน้าใสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกว่ามีปัญหาเรื่องผิวบอบบางจะใช้ได้หรือเปล่า
ก็ เมื่อสาวๆดูแล ผลิตภัณฑ์นะคะของแจ๊บค่ะ
เราขอบอกเลยค่ะว่าเรามีอีกส่วนหนึ่งสำหรับผิวบอบบางด้วยเช่นกันนะคะ
ก็ อีกตัวหนึ่งนะคะ
ในส่วนของ
ก็จะเป็น
ผิวบอบบางของเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะแล้วก็สามารถทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้นค่ะ
Veet นะคะ สาวก็จะชอบกัน ใส่เสื้อผ้าที่โชว์แขนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็นี้นะคะราคาของเราก็ไม่แพงเลยนะคะแล้ววันนี้เรามาแจกกันฟรีๆเลยสำหรับท่านใดนะคะ
นั่งหัวรถเมล์ ก็จะไม่เกิดอาการไม่มั่นใจอย่างเงี้ย แล้วแบบ
น้องๆคนไหนที่อยากจะมาทดลองหวีเดี๋ยวเราแจกกันให้เลยฟรีๆค่ะในส่วนของเรื่องหวีของเรานะคะก็อยู่กับน้องๆทุกท่านแล้วนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
มีขนอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยใต้บนแขนดำอะไรเงี้ย แต่ว่า Veet ก็ช่วยคุณได้เป็นครีมกำจัด รูขุมขนนะคะใต้วงแขนนะคะเพื่อให้สาวๆเกิดความมั่นใจขึ้นมานะคะ
เดี๋ยวเราส่งต่อกันให้กับบูธอื่นกันดีกว่านะคะ
หน้าใสแล้วก็
ขอขอบคุณพิธีกรด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เนียนเรียบนะคะทุกสำคัญโดยแจ๊บค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหวีมากๆ